บ้านสวยนะครับ อย่างนี้ต้องเรียกคฤหาสน์ครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่อย่างกับอพาร์ตเมนต์ครับท่านผู้ชม 2 ไร่ ท่ามกลางสวนทุเรียนวิวเขาอีกต่างหากนะครับ ราคาสุดคุ้ม 3.8 ล้านบาท แค่บ้านก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชมครับ เหมือนซื้อบ้านแถมที่แถมทุเรียนอีกต่างหาก มีบ้านพักนะครับ มีร้านค้า บ้านใหญ่ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ห้องโถงใหญ่ต่างหาก พร้อมที่จอดรถนะครับ ร้านค้า 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ นอกจากมีบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์นี้แล้วยังมีร้านค้าให้อีกต่างหากนะครับ ทุเรียน 6 ปี เก็บผลผลิตแล้ว 40 ต้นนะครับ ทุเรียน 3 ปีกว่า 20 ต้น ระบบน้ำสระน้ำบาดาลน้ำลึกพร้อมครับท่านผู้ชมครับ หน้าสวนติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่แหล่งชุมชนนะครับ เพื่อนบ้านเยอะ วิวเขาสวยงามนะครับ ถ้าไม่อยู่แหล่งชุมชนเปิดร้านค้าไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเพื่อนบ้าน ที่อยู่ติดกันก็หลังใหญ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจันทบุรีนะครับ แปลงนี้สุดคุ้มจริงๆครับท่านผู้ชม confirm เลยนะครับ แค่บ้าน2หลังก็คุ้มแล้วครับ บ้าน1หลังร้านค้า1หลังนะครับ นี่ดูครับท่านผู้ชมครับ สวนทุเรียนวิวเขาอีกต่างหาก ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ